สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาเบิ่งการ ติดตั้งลำโพงนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาดูนะครับ นี่คือการติดตั้งการเสียลำโพงลงจากรถคันนี้นะครับ มาเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดครับพี่น้องครับ นี่นะครับ พี่น้องนี่ พี่น้องเบิ่งนะครับนั่นครับ เพิ่นมีการยกขึ้น นี่เป็นลำโพงอยู่บนรถเลยนะครับ คือระบบเครื่องเสียงลำโพงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เดี๋ยวเขามาเบิ่งกันนะครับ ว่าเพิ่นสิเอาลงแบบใดแบบเบิ่งวิธีการเอาลงก่อนนะครับ พี่น้องครับเอาลำโพงลง แบบฟังทั้งพุ่นนะครับ ฟังพุ่นกับลำโพงลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟังทั้งหัวมือนะครับ อันนี้เป็นลำโพงฝั่งซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ชุดลำโพงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่จะไฮเทคขนาดไหนนะครับ แบบไม่ต้องใช้คนยกนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้อง เปิดหลังคาขึ้นมาก่อนละครับ เปิดหลังคาแล้ว เปิดหลังคาปุ๊บ ครับนะครับ โอ้ไฮเทคครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ สุดยอดของความไฮเทคเลยครับพี่น้องอ่ะ เปิดออกมานะครับ พี่น้องเปิดออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงมาเบิ่งกันต่อที่นี่ มาแล้วนะครับนี่ครับโอ้ระบบไฮโดรลิกเลยครับพี่น้อง โอ้มาเมื่อกี้เนี่ยเกือบทายบ่ทันนะครับมัวแต่ไปทางอื่นเบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้สุดยอดมากครับพี่น้อง นี่คือการ ติดตั้งเวที ขออภัยนี่คือการติดตั้งลำโพงนะครับ ระบบเครื่องเสียงระบบลำโพงของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นนะครับ เบิ่งครับ เบิ่งครับพี่น้องครับโอ้ทันสมัยแห้งครับพี่น้องครับ สุดยอดครับพี่น้องครับ ใส่รถคันหนึ่งเลยนะครับรถเฉพาะรถลำโพงครับ บ่มีการอันนี้นะครับ พี่น้องบ่มีการใส่คนยกเลยนะครับ ใส่ไฮดรอลิกหมดเลย โอ้แล้วมันก็หมุนมากนะครับ หมุน โอ้สุดยอดครับพี่น้อง หมุนออกไปแล้วครับพี่น้องโอ้สุดยอดครับ เบิ่งครับพี่น้องครับแม่ โอ้คือทันสมัยดีนะครับพี่น้องครับโอ้สุดยอดครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ระบบ ลำโพงเครื่องเสียงเพิ่นในสุดยอดแห้งครับพี่น้องครับเบิ่งครับเบิ่งกันเอาครับ นี่ครับ อือหือ โอ้สุดยอดมากครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวกูซื้อต่อไปเปิดไก่ตี ไอ้นี่ของอยู่ไอ้ของอยู่โกดังอ่ะก็ยังไม่ได้เปิดไก่ตีบางทีละของอยู่นั่นน่ะ
นั่นนะครับพี่น้องครับ คือการติดตั้งลำโพงของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องครับ โอ้สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับพูดหลังคามันก็ปิดแล้วหลังคามันก็ไฮโดรลิกมันก็สิปิดลงไว้นะครับ แบบนั้น โอ้สุดยอดแห้งครับพี่น้อง ผมนี่ทึ่งเลยครับเพิ่งเคยเห็นนะครับ สมัยก่อนนี่การเอาลำโพงลงนี่ก็ต้องยกนะครับ ยกจากลงจากรถก็ลำบากคนยกกันหนักนะครับ พี่น้องครับ แต่ว่านี่ โอ้โห ใส่ไฮโดรลิกทั้งหมดเลยนะครับ สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ สุดยอดครับ สุดยอด อือหือ สุดยอดจริง ๆ ครับพี่น้องครับ นั่นแหละครับ
โอ้ นะเดี๋ยวอยู่เนี่ยบ่อยากปืนแทงไหนเด้พ่อเขาอันพ่ออยู่ไกล แล้วเดี๋ยวเทพไปอัดเต็มที่อ่ะ
เต็มห้องเลยดังพอสุดตัวเมื่อคืนดังแหง
เอ๊ะเมื่ออยู่อันเรื่องแฮง เมื่อเทหุ่น เพราะว่าไปทางว่าอันนี้เปิดเท
เมื่ออยู่บ้านเจ้าของอะเสียงพ่อบอก
นี่นะครับเป็นบรรยากาศของ การติดตั้งเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อัปเดตให้เบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นติดตั้งลำโพงกันแบบใดนะครับ พี่น้องครับ
เมื่อไหนเมื่อไปห้องอ่ะ
นะครับ
บอกก่อน แอมเมื่อหก
เอาละครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ